คิดไปหน่อย กิน
กินแล้วปู่
ตรงไหนล่ะ เดี๋ยว
หวานอยู่ปู่
มันกิน มันกิน
มันกิน บอกอยู่
ขอไว้
ขอไว้ละปู่
เอาบ่จือ มันบ่เด็ด มันก็เอามากลับมาเด็ก ก็บ่ดู ก็บอกแล้ว ว่ามันเอามากลับหัวเดียว ก็บ่จือดอกจ้ะ แม่ย่าก็ชอบผู้ชายแม่ ชอบผู้ชายแล้ว อันนี้ปู่ก็บอกแล้วว่า มันมาแทน เก้ากับแปดมาตัวเดียว
ครับ
เดี๋ยวคันของมึงหมดจุดท้ายบ่หน่อย
แม่นปู่
เออเดี๋ยวเปลี่ยนบ่ละหน่อย
บ่เปลี่ยนปู่เก่ามาเหมือนเดิม
ก็เก่ามาอันนี้บ่มา บักหน่อยๆมันเอามากลับหัวแปดบ่มาเป็นยังฉัน
ครับเป็นเก่าปู่
บักหน่อยมันเอามากลับหัวแปดบ่มาเป็นยังฉัน ไม่อยากชอบหยัง
สอบผู้ชายปู่
เดี๋ยวบันไดพวกชู้นี่ มันบ่งามสู้เฮ็ดบ่แล้วบ่แม่นบ่อันเด็ก
แม่นปู่
เดี๋ยว ไม่อยากชอบผู้ชาย แค่นี้ก็ปุ๊กแก
ปึกอีหลีปู่แค่นี้
โอ้ ย
เอาง่ายๆก็เก่าปู่
มันยากตรงไหนแล้วเนาะ กูให้บริวารไปบอก บริวารไป หน่อยกูว่าแนมเห็นบ่เห็นแล้ววะนะ หน่อยมึงแนมเห็นบ่เห็นแล้ว กูว่า นี่บ่มาเป็นหยังหน่อย เป็นหยัง
เป็นตัวนี้ปู่
เป็นหยังกูก็บอกแต่ถ้าหนึ่งมากมากก็เป็น
ก็เป็นศูนย์มาแทนปู่
ก็ปึกเสียบัดนี้
เต็งใส่แต่หนึ่งกับเก้าปู่
นี่ไปไกลๆกูได้ไปแล้วไปอีก บ่ไป สองตัวนี่ไปซื้อช่างก็ได้ตัว เอาหน่อย เฮ็ดเฮียนมึงก็เดียวคนนี้ช่องตัว
แม่นอยู่ปู่ก็ซื้อสั่ง
ไปไกลๆ
มาดูว่าสั่นปู่
<laughs> เอาไม้ปูเอาไม้ปู
เว้นมือมาเนาะ
อืม
อันนี้ก็กลับหัวก็ไปได้แล้วนี่ไปได้เบิดอีบักน้อย กลับบอดจืด
เปิดขึ้นมาให้เพิ่นเนี่ย เปิดให้เพิ่นเนี่ยเออ อันนี้ก็เปิดมาแล้วมัน
บักหน่อย ที่ปูให้มึงเปลี่ยนเมื่อกี้มึงจำได้บ่ว่าตัวไหน โอ้ยมีนานแล้ว มึงถึงได้ไป อันเด้งๆบ่ได้เป็นคู่กับเขา ตำ เสียตำนัว ใบที่มึงเปลี่ยนเมื่อกี้มึงเห็นว่ามันรถสายรถขวาอยู่ จักบ่ ปึก จำไว้เด้อ4 กับ 5 1มันจะมาได้แค่ตัวเดียวแต่ปูมองเห็นคือมันคำนั่นก็คือ
ครับ
ตรงนี้ก่อน เอา
ตัวใดปู่
นี่ตึง ท่านี้สุกินท่านี้สุ สนิสมุนเทนิสนิสกันก็ แค่นี้สิ ท่านี้สิ คนนี้ท่านสนะ ตัวนี้สนะ คานิสงันทุนิสกัน เทนิสกุนิทานิส คาน สทานิสกุพนิทานิสกุนิทานิสกุนิทานิโก ทานิสกุนิกัน
ตัวใดปู่
โอ้ยอันไหนคำนะบักชี โอ้ยจำมาจู ทันนะมา
งามเลยปู่ สวยนะปู่
ไม่เดี๋ยวแต่พวกมึงเดียวตาบ่แนมจักเที่ยวเว้ยทำยามใดก็ดี
แม่นอยู่ปู่
เห็นดบ่น้อยเห็นดบ่ชา น้อยเอ้ยจะเป็น บ้านกูนะบ่กินแล้วกินอีกแกหน่อย มึงกินชั่วแท้น้อย
มันก็ซื้อแตะเก่าเดินปู่
กูก็บอกแล้ว กูก็บ่ได้คิดแต่ละเด็กนะ ปู่บอกว่าจังไงเนาะ ช่องกับชาม เดี๋ยวมึงได้เขียนใหม่บ่ ตัวนี้มึงได้เขียนใหม่บ่ ตอนเด็กกูเอาตัวยังกูก็ลบทิ้งเดียว ที่นี่มันจะเหลือแต่เหล็ก ตัวนี้ กับตัวนี้ ตามันเนี่ย แนมนะบ่หน่อยแนมนะครับบ่ใช่
แม่นมีแต่แนมแหละปู่แนมบ่ได้
อันนี้แปดบ่หน่อย
ครับ
บักหน่อยเอามากับหัวละหน่อย เห็นบ่ เห็นบ่คือกันบ่หน่อย
ครับ
แต่กับหัวเป็นแนวใด ตาบ่แนมบ่น้อย บัก น้อย กูบอกเดี๋ยวเขาคุยกัน วันนี้ก็คุยอีกก็ได้เนาะ
คุยบ่ปู่
อืม
วางใดปู่
ฮะ
มันคุยอะไรปู่
บ่สอบผู้ชายพะนะ
อืม
บ่สอบผู้ชาย
ผู้ชายบ่สอบบ่ได้มันบอก ก็บ่ชอบปลาเนาะปลาแปลกว่าซั่นไผว่ามันว่า เสียงจริงตัว เนาะ
ครับ
อยากมากินแต่เหล้ากูเหล้ากู อยู่ก็เอาทิ้ง ชอบมันนั้น
ชอบอยู่ปู่
คานิสกุลทานิสกุล ช่วยเถอะ ช่วย สักันทนิส ทนิทนิสกันสกุลทนิสกุล แง้มมันหน่อยมือ
นี่ปู
มันแต่งมาให้กู
ครับ
โอ้เห็ดหูเห็ดตาให้ดีแท้ เอามันเถอะ
นี่บ่ปู่
สักัน ทุนิกา คานิสกุลสกุล อันนี้ก็คิดไว้นะ
คิดไว้ใน750
เดี๋ยวบัดนั้นก็จะว่า โอ้ยจักยัง มาชมมาเทิม ชื่อ
ครับ
อันใดกูก็ชอบกูก็ว่า ทำให้พวกมึงเห็นได้ จักได้อันใดกูก็แต่งให้ บัดชีเว้า บ่เอาพะนะ เขาบอกแล้วแม่ย่าชุนแม่ย่าชุนอยู่
เสียดายคักอยู่ปู่
ฮะ
เสียดายแห้งอยู่
ปานนั้นดะว่ากูเว้า หยังก็หน่อย เว้า แปลยากพะนะ แปลยากตรงไหนวะ มึงเอาไปทำให้กูปัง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 อิหยัง
อ๋อ
ประทัดครับ
ครับ
นี่บ่
เมียนปู
ประทัด
แล้วมึงข้อบอกกูทำไมฉัน
368กับอิหยังก่อน
นี่ล่ะ
361
361
361กับ368
แม่นอยู่ ตรงกันเบิ่น่ะ3 ทั้งสอง
36
36ทั้งสองใบ
ท่านสุข ข้อทำไมวะ ข้อทำไมวะ เฮ้อ
<laughs>
พอเดียวกูก็ว่าแน่บ่ล่ะเฮ้อกลับหัวกูก็ว่าเฮ้อ ว่าบ่ได้ มาบอกอีร่างอีก โอ้ย ได้จุ่มให้กูได้ทีนี้ โอ้ย เฮ็ดดีเดียวบ่ได้พะนะ
เพิ่นจ่มบ่ปู่
มันจุ่มให้กู กูก็ว่าเอ้ากูก็เอามาให้เดี๋ยว ก็บอกเดี๋ยวบ่มีโชค น้อย
ครับ
ครับ
บัดนี้สิมีแม่นบ่ปู่บัดทีนี้ของเพิ่น
ฮะ โอ้ยนอนนับ
มันสิกลายเดือน
นอนนับเลยแม่นบ่ปู่
มันสิกลายเดือนสามแล้วเด้
กายแล้ว
กลายแล้วบ่
กลายวันที่ 3 แล้ว
ก็วันเกิดเพิ่นว่าหั้นเดะ
โอ้
วันของเพิ่น
อืม
บัดนี้สิได้มานับช่วยกันแม่นบ่ปู่ นับช่วยกันจัก3-4มื้อเนาะปู่
ปัจจัยกูเป็นไง
ครับผมท้ายคลิปนี้ก็ ปู่เพิ่นก็เว้าให้ฟังนะครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็ขีดอยู่ที่เจ็ดนำพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ว่าเขากำลังคุยกันคือเก่าน่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ขีดอยู่เด่นที่เจ็ดตัวเดียวเนาะเลขเจ็ดตัวเดียวเนาะครับพี่น้องเนาะ วงให้อยู่แล้วเนาะ4ตัวกอดคอกันเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะเพิ่นกำลัง นั่นอยู่ครับ เขาเจ้าปู่เพิ่นก็ว่าเขาเจ้ากำลังคุยกันอยู่ เนาะเด่นอยู่ที่เจ็ดเนาะครับเนาะ ชอบประจัดขัดก็ผ่านเด้อทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางนั้นพี่น้องเด้อ เนาะ คลิปนี้ก็ แอดเฮ็ดผิดใจขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮ็ดถูกใจก็อย่าลืม1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม